สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า ทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งประเทศนอก เมืองไทยเมืองลาวเฮาเนาะจ้าเนาะพี่น้อง มา มา มื้อนี้ยายต่อมสิพากินสลัดจ้าพี่น้อง กินสลัดลองเบิ่ง เป็นจั่งใด ชุดมาสิล่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อจ้าเด้อพี่น้อง คนเก่าคนใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจยายจ้า กดติดตามยายต่อมจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนเด้อจ้าเด้อ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆ ขึ้นกว่าเก่าเด้อจ้าเด้อพี่น้อง มา มา มาจ้า น้ำสลัด ยายก็บ่เคยซื้อมากินจักเทื่อดอกพี่น้อง เห็นแต่อันลูกซุมเต้ากินกันซื้อมากิน เพิ่นมาซื้อไก่ยาย ยายก็เลยซื้อเพิ่นตอบ ซอยกัน ซอยกันไปซอยกันมาอยู่เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ฮักกันไว้แล้วมันดี คนเฮา โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ ยายก็คือบ่เคย อันผลไม้ก็คือมีแต่คำใหญ่ๆ <laughs> เดี๋ยวยายสิให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อหน้าตา หั่นยายเทใส่จานคนบ่ได้จ้ะพี่น้อง <laughs> ยายบ่รู้จัก ได้ไปเปลี่ยนถ้วยมาใส่ถ้วยจ้ะ มาค่ะ มากินนำกันพี่น้อง สลัด กินสลัด โอ้ย แต่แซ่บแต่ว่า พี่น้องเอ้ย มา มา มาจ้ะ มา เดี๋ยวเด้อยายขอคนเข้ากันก่อนจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง มาค่ะ มาได้ถ้วยบักใหญ่ จานบักใหญ่โลด 40 บาท เพิ่นซื้อไก่ย่างยาย 40 ยายก็ซื้อเพิ่นคืน 20 ซอยกัน เอามาขายตลาดเช้า หมดบ่ ไข่หน่วยหนึ่ง เอ้ย บัดนี้พี่น้องมา มาจ้า มา กินนำยายค่ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง ของยายนะ แล้วสิตำส้มผัดหมี่ซั่น บ่เฮ็ด มื้ออื่นก่อนพี่น้อง มันตำมะกอผัดหมี่กินจ้ะ ผ้าก็บ่มี กระดาษบ่มีเช็ด ไว้เตรียมกระดาษ หน่อไม้ก็มีแต่ตอนใหญ่ แซ่บจ้ะพี่น้อง จุ่มมันเห็นเจ้าของมัน เจ้าของมันมา สลัดผัก เพิ่นเจ้าเขาเจ้ากินลูกหุ่น แซ่บจ้ะล่ะเนาะ ไปบ่ซื้อกินจักเทื่อดอก ครั้งแรก ก็ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ได้กินนำลูก ลูกพากันซื้อ นะ ไม่ได้ซื้อลองเบิ่งจักเทื่อ ทางนั้นส้มหลายกว่า แต่ลูกซื้อมากินมันจะสิออกหวานหลาย มันส้มเปรี้ยวหลายกว่า แซ่บนุ่มดีนะ นุ่มๆ กรอบๆ ผักกรอบ ผักสลัด ในองุ่น คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า มันมีกระดาษอยู่ พี่น้องเอ้ย ยายบ่ได้เตรียม เข้ารถตัก ลืมซื้อ ไว้ใส่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า อยู่ดีสบายทุกผู้ทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้า